มะเขือเป็นชื่อเรียกทั่วไปของพืชในสกุล Solanum ที่มีผลเป็นผลไม้หลากหลายชนิด มีหลายชนิดที่นิยมนำมาประกอบอาหาร เช่นมะเขือเทศ Solanum กาสมะเขือยาว Solanum melongena และมะเขือเปราะ Solanum virginianum เป็นต้น มะเขือมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลายประการ ขึ้นอยู่กับชนิดของมะเขือ ประโยชน์หลักๆของมะเขือบางชนิดได้แก่ 1. มะเขือเทศ Tomato วิตามินซีและแอนติออกซิแดนท์ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ไลโคปีน มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง และช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ 2. มะเขือยาว Eggplant ไฟเบอร์ช่วยในการย่อยอาหาร และลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด วิตามินบีและแมงกานีส ช่วยในการทำงานของระบบประสาท และการผลิตพลังงาน 3. มะเขือเปราะ Thai Eggplant วิตามินเอและแคลเซียม ช่วยบำรุงสายตาและกระดูก สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสียหายของเซลล์ และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง การบริโภคมะเขือในปริมาณที่เหมาะสม สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพโดยรวมได้ มะเขือเทศ เป็นส่วนประกอบยอดนิยมในการปรุงอาหารหลากหลายเมนู เนื่องจากมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว และสีสันที่น่ารับประทาน ประโยชน์ในการปรุงอาหารของมะเขือเทศมีหลายด้านดังนี้ 1. ซอสและน้ำพริก มะเขือเทศ เป็นวัตถุดิบหลักในการทำซอสมะเขือเทศ เช่น ซอสพาสต้า ซอสพิซซ่า และน้ำพริกต่างๆ 2. สลัดมะเขือเทศสด สามารถหั่นเป็นชิ้น และใส่ในสลัดเพื่อเพิ่มความสดชื่น และรสชาติ 3. ต้มและซุป มะเขือเทศ สามารถใส่ในซุปหรือต้มต่างๆ เพื่อเพิ่มรสชาติและความข้น เช่น ซุปมะเขือเทศ ต้มยำ หรือต้มจืด 4. ผัดและแกงมะเขือเทศ สามารถใช้ในการผัดผัก ผัดเนื้อ หรือแกงต่างๆ เพื่อเพิ่มรสชาติและสีสัน 5. อบและย่าง มะเขือเทศอบ หรือย่างสามารถใช้เป็นเครื่องเคียง หรือส่วนผสมในอาหาร เช่น พิซซ่าพาสต้าอบ หรือมะเขือเทศย่างโรยชีส นอกจากนี้ มะเขือเทศยังสามารถใช้ในการทำเครื่องดื่ม เช่น น้ำมะเขือเทศสด หรือน้ำผลไม้ การปลูกมะเขือเทศต้องใช้ความเอาใจใส่ และการดูแลที่ดี เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ต่อไปนี้คือขั้นตอนพื้นฐานในการปลูกมะเขือเทศ การเตรียมดิน 1. เลือกสถานที่ปลูกมะเขือเทศ ต้องการแสงแดดอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวัน ควรเลือกสถานที่ที่มีแสงแดดเพียงพอ 2. เตรียมดิน ดินควรเป็นดินร่วนที่มีการระบายน้ำดี และมีค่าอยู่ระหว่าง 6.0 ถึง 6.8 สามารถเพิ่มปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกเพื่อเพิ่มสารอาหารในดิน การเพาะเมล็ดและย้ายกล้า 1. เพาะเมล็ด เพาะเมล็ดในถาดเพาะหรือกระถางเล็กๆ ใช้ดินผสมสำหรับเพาะเมล็ด รดน้ำให้ชุ่มแล้วปลูกเมล็ดลึกประมาณเศษ1/4 นิ้ว 2. การย้ายกล้าหลังจากเมล็ดงอก และมีใบจริง 2-3 ใบ ประมาณ 4-6 สัปดาห์หลังเพาะให้ย้ายกล้าไปปลูกในแปลง หรือกระถางใหญ่ขึ้น ระยะปลูกควรอยู่ที่ 18-20 นิ้ว ระหว่างต้น การดูแลรักษา 1. การรดน้ำ รดน้ำเป็นประจำ แต่ไม่ควรให้น้ำขัง ควรให้น้ำที่โคนต้น เพื่อหลีกเลี่ยงโรคใบ 2. การใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วน โดยเฉพาะปุ๋ยที่มีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมสูง 3. การค้ำต้น ใช้ไม้ค้ำ หรือเชือกค้ำต้นมะเขือเทศ เพื่อป้องกันการหักงอของกิ่ง และผล การป้องกันโรคและแมลง 1. โรคและแมลง ตรวจสอบ และกำจัดโรคและแมลง เช่น เพลี้ยไฟ ด้วงเต่า และโรคเชื้อรา สามารถใช้สารชีวภาพ หรือสารเคมีป้องกันได้ การเก็บเกี่ยว 1. ก็บอเกี่ยว มะเขือเทศ พร้อมเก็บเกี่ยว เมื่อเปลือกเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือสีที่ต้องการ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ เก็บเกี่ยวโดยใช้กรรไกรตัดผลจากต้น การดูแล และการปลูกมะเขือเทศต้องการความเอาใจใส่ หากทำตามขั้นตอน และดูแลรักษาอย่างถูกต้อง คุณจะได้ผลผลิตมะเขือเทศที่อุดมสมบูรณ์ และมีคุณภาพดี ขอบคุณที่มา อยู่ท้ายคำอธิบาย